แล้วด่านนี้กูจะวัดหัวยังไงอะเป้าแม่งโคตรดี
มันไหวอยู่แล้วน้อง
โอ้พี่ลองเล่นวะไก่คุมสี่ผมยังคุมไม่อยู่อ่ะ
เล่นอยู่แป๊บนึง
แล้วมันเรื่องของพาร์ทอะ
อะไรนะ
เย็ดเย็ดไล่เช็คของแม่งไล่เช็คของ
กูก่อห้า
แม่งไล่
ล้อ
เช็คมันไล่เช็คของมันเลย
มันตั้งดีเลย20นาทีเข้าเกมแล้วนะ20วิอ่ะ
ล้อมาเลยไอ้เนี่ย
ไล่เช็คของ
ว่ามันตึกแต่วะ
ลุงขอหน่อย
ไม่มีใครดูเลย
เฮ้ยเดินหน่อยดีบ้านอ่ะเฮ้ย
แป๊บนึง
เจนล็อกอยู่ที่เอ
พี่บาระเบิดแล้วน้องเดินได้นะต้นกล้า
มันมีเชือกเอกตัวนึง
ผมเล่นเยอะผมเล่น
มีสายมีสายมีที่วางตั้งน้องที่วางตั้ง
ตัวนึงนะ
โอ้โห
ไอ้ห้องไอ้เชื่อมไอ้อุโมงค์เออุโมงค์เอมาอามอุโมงค์เออุโมงค์เอ เตรียมเดินเชื่อมเอมา
เอาซื้อระวังหลังนะหลังไม่มีอะ
วางแล้ว นั่นไงที่วาง
เกิดมันตัว
วางเอตัว
ที่วาง เกิดมันตัวนะ
เปิดตัวนึง
สองตัวตัวสองตัวสองตัว
สอง
เวอร์
มันมาเอสองตัวเลยเมื่อกี้
ตะกูให้เวอร์เมื่อกี้
User entered your channel.
เทปเป็นเฮียอะไรไปแล้วนะ
เจเป็นอะไรวะ
อยู่
อยู่ในห้อง
ในห้อง
ผมได้ยินเสียงมันชักปืนแล้ว
ซ้าย เอ้ยโง่ ไอ้ลำยาวเลยน้องไอ้เหี้ย
เอาเรื่องเหรอ
ถ้ามันยิงโดนผมแห้ง
Alright, let's move out.
ลุง
โอ้ มาที่วางเอไว้
อุ้ย
ที่วางเอแล้วระเบิด
เดิน
บนโดนระเบิด
เดินเฮ้ยเอ้า โอ้แต่เจ้าไม่ปาดนะ
ตัวนึง
ได้แล้วได้แล้ว
สวยลุงสวยลุงสองตัวท้าย
ที่วางเอตัวที่วางเอตัว เฮ้ย
เฮ้ยทำบีเลยทำบีเลย
เอท้าย
Bomb has been
คำว่าระเบิดไว้พัฒนาพอดีเหรอวะ
แล้วปืนกูไม่ปาดปืนเดี่ยก็งอเอาไปปาดให้แต่จ้อง
กำลังงงอยู่
ปาดอยู่ไม่เห็นเลย
ชักระเบิดตาย
มันต้องชัวร์มันต้องเอาชัวร์ไงเดี๋ยวโดดไปแตกทำไง
โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอา
ผมไม่เอาก็ได้เอามา
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ของระเบิดล่างให้หน่อยได้ไหม
ที่ปาระเบิดตรงที่วางไปแล้วอ่ะ
เยอะ
บ้านมาบ้าน
ดูบ้านเลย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 อยู่นี่สองตัวอยู่เอสองตัวเล่นบีได้ไหม เล่นบีได้ไหมเอาเล่นเอไปเล่นเอไปเล่น
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเล่นบีไปเล่นบีไปเล่นบี
บีเดินเลย
สองตัวสองตัวสองตัว
ไอ้ตัวกลาง
ใกล้ใกล้สองตัวเลยใกล้สองตัวเลยใกล้สองตัวเลย
ตัวสองตัว เจ้าดักเล่นได้นะอุโมงค์น่ะ
ได้ตัวนึง
ฝักระเบิดรอบเลย กะลี
โดดมาแล้ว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  หลังจ้องซ้ายใกล้
ปาด
ปาดซ้ายใกล้
Triple kill.
เฮ้ย
เหมือนกัน
มันน่าจะมาด้วยกัน เองแต่เจ้ารุดป่าวะ
หลุดหลุด
หลุด
เนี่ยหลุดอีกแล้ว
เจ้าไม่ต้องรีบ
ใครรีบไม่มี
Bomb has been planted.
ในมุมนี้เสียเปรียบแต่เจ้ามุมนี้เสียเปรียบ
ซ้ายเห็นนะ
ขวาก็เห็น
ยังไงมันก็มาสายไปเชื่อผมดิ ซ้าย
ซ้าย
โอ้โหไอ้ที่จะเลี้ยวมาอีก
โอ้โห
Helmet protection.
นี่ไม่พ่นสเปรย์วะ
Bomb defused.
เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าที่วางแล้วไปเช็คยาว
Mission failed.
ปาดจะได้
ระเบิดสองลูก
กินที่เพี้ยนเข้าไปเลย รหัสมันโดนแบน
อะไรนะ
เดิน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 ที่วางก่อนเดินที่วางก่อนเดินที่วางก่อน
ใครไม่มีไม่รู้ว่ารหัสเขาให้ใครมา
ได้นะได้นะได้นะ
อยู่เชื่อมเอเชื่อมเอไอ้น้องแมนอยู่เชื่อมเอ
รหัสพี่ของหมดพี่เข้าไปเล่นเมื่อกี้มันโดนแบน
Bomb has been planted.
โดนตัวนึงโดนตัวนึง
ดูหลัง
ไม่รู้ว่ามันโดน15 ชั่วโมง
ห้องเชื่อมเอห้องเชื่อมเอ
หรือว่าโดน24 ชั่วโมง
เช่นเบเช่นเบจะออกที่เราเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายมาพี่นัทแจ๊
Headshot.
ที่วาง
เทียบไว้เทียบไว้เทียบไว้
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
Double kill.
ยังตัวกูตายไปแล้ว
ไม่กูแล้วยังอะไรมาโดนระเบิดไอ้เหี้ย
Mission success.
ก็โดนระเบิดตายนะผมบอกว่า
All right, let's move out.
แล้วแม่งเฟิร์สเฉยเลยที่เห็นเมื่อกี้ ปาระเบิดไปแล้วที่วาง
อุโมงค์อุโมงค์ละอุโมงค์
หลังตามหลังตามหลังตาม
โอ้โห
หลังตามน้องหลังตาม
เฮ้ยหลัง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 ตาม
เฮ้ยช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย
แต่เจ้า
ตัวนึง
ลาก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 สวย
อุโมงค์
เฮ้ยอุโมงค์เอปะ
เชื่อมเอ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชื่อมแล้ว
มาแล้ว
เชื่อมแล้ว
Headshot.
อุโมงค์อุโมงค์
ท้ายตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายที่วาง
เช่นเบเช่นเบเช่นเบเจอเช่นเบเจอใครอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน
ก็บอกว่ามาแล้วมาแล้วไปด้วย
Mission success.
ดูแล้ วก็บอกได้ยินตั้งแต่เสียง
All right, let's move out.
มัน ตั้งตั้ง
ตัวตายตัวตายตัว
โดนระเบิดโดนระเบิดพี่เจ็บอ่ะ
สองตัวสองตัว
ผมไม่ตายวะ
ซากซากซากสวยมีตัวนึง
สองตัวเลยพี่
บีตัวเดียวมั้งบีตัวเดียวบีได้
มีตัวเดียว
ได้
นะวิ่งไปหน้าจะเบอะหน้า
ห้องไม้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 
มันวิ่งไปหน้าห้องเชื่อมไม่ใช่หรอ
เชื่อมเอเชื่อมเอระวัง
เช่นเบหนึ่ง
เจ้าเคียงเนี่ยเจ้าให้เพื่อน
เนี่ยมันวิ่งมาทางนี้พี่เทพเมื่อกี้ไอตัวบีอ่ะ
บีเข้าได้แล้วนะ
ปักระเบิดหลอกไปดิปักระเบิดหลอกไปดิปักระเบิดหลอกไปดิเจ้า
ซ้ายแต่เจ้าซ้ายกับข้างบนไอ้ลุงลุงข้างบนซ้ายนั่นแหละเออตัวท้าย
วาง
อีกตัวอีกตัว
ตามตามตาม
เออ
มาไหวกับลุงอ๋อ
โอ้ยเฮียฟุกที่
เย้
Red team win.
กูเอาจัดเอ็นแหละ
ใครจะเล่นเชื่อมเอถ้าไม่เล่นนะผมจะได้เล่นพี่เปาว่าไง
ได้หมดอ่ะ
เล่นเชื่อมเอ
อยากเล่นนะ
ตามซ้อมฮะ